ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ระวังเอาไว้ให้ดี เฟอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมของลิเวอร์พูลออกโรงเตือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ระวังทัพหงแดงเอาไว้ให้ดีๆ เพราะตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะเบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทัพเรือใบสีฟ้าอีกครั้ง เดอะเรดทำผลงานดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ โดยพวกเขาสามารถขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงได้อย่างยอดเยี่ยมโดยตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแต้มเดียวเท่านั้น แถมทั้งสองทีมมีคิวต้องดวลแข่งกันที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมในเกมลีกหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติ ฟานไดค์ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมาออกโรงคุยโวว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลเริ่มทำผลงานได้สุดยอดอย่างต่อเนื่อง เช่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด ขนาดขาดตัวหลักหลายคนเนื่องจากบาดเจ็บและติดโทษแบน ก็ยังสามารถไล่ต้อนคู่แข่งได้สบายเกือก จากคำถามที่ว่าลิเวอร์พูลสามารถเบียดแย่งแชมป์กับแมนซิตี้ได้ไหม ปรากหลังชาวรัฐตอบว่า ผมก็หวังแบบนั้น เมื่อวันอาทิตย์ผมมองดูทีมในห้องแต่งตัว และรู้สึกเหมือนเราเป็นทีมรุ่น ยู ยี่สิบสาม แต่เรายังคงเต็มไปด้วยคุณภาพ และถ้าคุณดีพอเก่ามากพอทุกอย่างก็เป็นไปได้ แต่เราต้องมาดูกันอีกที เรายังต้องการโชคเข้าข้างนิดหน่อย เราต้องไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ และต้องการความสม่ำเสมอ โดยรวมแล้วในฤดูกาลนี้เราทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง แต่ซีซั่นมันไม่ได้ตัดสินแค่เดือนพฤศจิกายน และมันอาจจะยังมีเรื่องพลิกผันอีกมากมาย เราทุกคนรู้เรื่องนี้ดี เราต้องโฟกัสในเกมนัดต่อไป เราทำผลงานได้ดีและเมื่อเรากลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมออกไปเยือนแมตช์ที่สำคัญมากๆ เราจะรอดูว่าเราพร้อมสำหรับบททดสอบนี้หรือไม่ ฟานไดระบุ ดิตมาฮามันฟันธงแมนซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลทีมไหนเฮดิตมาฮามันอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันออกโรงทำนายผลการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์คู่ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงและรองจ่าฝูงซึ่งจะระเบิดเกือกกันหลังพ้นช่วงพักเบรกเกมทีมชาติฮามันในฐานะที่เคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้อีกทั้งเจ้าตัวสวมบท commentator อยู่ด้วยถูกทดสอบความเห็นในการเผชิญหน้ากันระหว่างเรือใบสีฟ้ากับหงส์แดง ที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนโดยสถานการณ์ล่าสุดแชมป์เก่ามีคะแนนนำทีมเยือนแค่แต้มเดียวเท่านั้นหลังออกไปเสมอกับเชลซี สี่ต่อสี่ ขณะที่เรดแมชชีนเฝ้าบ้านทุบเบรนท์ฟอร์ดสบายเกือก สามต่อศูนย์ มันน่าจะเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกเพราะมันเป็นสองทีมที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในระยะหลังฮามันเอ่ยเมื่อ สิบสี่ พฤศจิกายน เราต้องรอดูกันว่าพวกเขาจะมีใครลงสนามได้บ้างซิตี้อาจมีทางเลือกมากกว่าลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลมีนักเตะให้เลือกใช้สอยมากขึ้นแล้วในตอนนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ซิตี้ ขณะเดียวกันอดีตสตาร์ทีมอินซิเล็กยืนยันด้วยว่าณเวลานี้คู่ปรับเบอร์หนึ่งของแมนซิตี้ไม่ใช่ทีมร่วมเมืองอย่างแมนยูไนเต็ดที่ตกต่ำแต่เป็นลิเวอร์พูลที่เข้ามาเสียบแทน ผมไม่ได้บอกว่าซิตี้เป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลจากประวัติศาสตร์เพราะเรารู้กันว่ายูไนเต็ดกำลังถดถอย ในแง่ของปัจจุบันซิตี้เป็นอริเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดมีปัญหาใหญ่พวกเขาอาจพลาดโควต้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ด้วยซ้ำสโมสรกำลังปั่นป่วนคุณได้ยินข่าวว่าภายในทีมแตกคอกันและผู้คนไม่ชอบเจ้าของมีหลายเรื่องเกิดขึ้นและทีมก็ไม่ดีพอ คุณต้องบอกว่าซิตี้กับลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งที่สำคัญของกันและกันไปแล้วผมหวังว่ายูไนเต็ดจะกลับมาได้เพราะยูไนเต็ดที่แข็งแกร่งจะส่งผลดีต่อพรีเมียร์ลีก กูรูวิเคราะห์ลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่เหมาะสมจะแย่งแชมป์กับแมนซิตี้มากกว่าอาร์เซนอล ไมก้า ริชาร์ดอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่นักวิเคราะห์เกมได้ออกมาแสดงความเห็นว่าลิเวอร์พูลดูจะมีภาษีดีกว่าอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมเก่าของตน หงส์แดงรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงหลังเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เมื่อวันอาทิตย์ ในขณะที่ปืนโตตามมาติดๆในอันดับสามโดยทั้งสองทีมมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากันจากการลงสนาม สิบสอง นัดอย่างไรก็ตามริชาร์ดก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่พร้อมจะลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่า โดยเขาให้เหตุผลถึงเรื่องนี้สั้นๆหลังจบเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ว่าผมต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นเพราะซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์ซึ่งพวกเขามีเกมที่ดีจริงๆสำหรับนัดต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนหลังจบช่วงเบรกทีมชาติโดยหงส์แดงจะยกพลไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอทิฮัดสเตเดียมซึ่งถือเป็นเกมสำคัญในการชิงตำแหน่งจ่าฝูงของทั้งคู่ อาคันจีหวังเรือลบข้อผิดพลาดก่อนนัดหน้าฟัดหงส์มานูเอล อาคันจีกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นย้ำเพื่อนร่วมทีมแก้ไขความผิดพลาดจากเกมล่าสุดที่เสมอเชลซี สี่ต่อสี่ ก่อนโปรแกรมนัดต่อไปทำศึกบิ๊กแมตช์กับลิเวอร์พูล แมนซิตี้เสียถึง สี่ ประตูในการลงสนามพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ปล่อยให้เชลซีไล่ตามตีเสมอ สี่ต่อสี่ ในช่วงทดเจ็บจากจุดโทษของโคพาลเมอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาคันจีกล่าวถึงผลงานล่าสุดของทีมว่าเราไปเยือนเชลซีเพื่อคว้า สาม คะแนนให้ได้แต่เราได้เพียงคะแนนเดียวมันเป็นเกมที่เปิดกว้างเอามากๆโต้กันไปโต้กันมาบางทีเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในบางจังหวะ เรามีความผิดพลาดรายบุคคลและไม่ได้ครองบอลมากอย่างที่เรามักทำได้มันเป็นเกมที่เปลี่ยนจังหวะการเล่นอย่างมากทั้งเราเองและพวกเขาเราจะวิเคราะห์เกมนี้อีกทีและหวังว่าจะทำได้ดีขึ้นในนัดหน้าที่จะเล่นในบ้านพบลิเวอร์พูล เกมระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลที่เอทิฮัดสเตเดียมจะลงสนามเป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์หลังพ้นช่วงเบรกทีมชาติซึ่งถูกวางโปรแกรมเอาไว้ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนซึ่งคาดว่าทั้งสองทีมอาจจะต้องเข็นตัวหลักบางรายโดยเฉพาะบรรดาแข้งอเมริกาใต้ลงสนามในสภาพเหนื่อยล้าเพราะเดินทางกลับถึงสโมสรช้ากว่านักเตะยุโรป ดิเย่เดชองผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสเปิดเผยว่าอิบราฮิมาโคนาเต้กองหลังของลิเวอร์พูลน่าจะหายเจ็บกลับมาซ้อมได้ในช่วงปลายสัปดาห์นี้โคนาเต้โดนถอดออกจากทัพตราไก่ที่จะลงสนามพบยิบรอตาและกรีซในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกช่วงเบรกทีมชาติหนนี้หลังมีอาการเจ็บแฮมสตริง ตอนแรกคาดว่าเซนเตอร์เฟรนช์แมนจะต้องพักรักษาตัวนาน สอง สัปดาห์ซึ่งอาจหายไม่ทันเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อย่างไรก็ดีเดชองกล่าวว่าเขารู้สึกบางอย่างที่แฮมสตริงเขาเข้ารับการตรวจแต่มันไม่ได้ร้ายแรง เขาต้องการเวลาเพื่อไม่เกิดความเสี่ยงใดๆมันไม่ใช่บริเวณที่เขาเคยเจ็บมาก่อน การเรียกเข้ามาคงไม่ได้มีประโยชน์อะไรในแง่ดีที่สุดเขาน่าจะลงซ้อมได้ในวันศุกร์หรือเสาร์นี้ ครอบครัวเปี่ยมสุขหลุยส์ ดิอาซปีกทีมลิเวอร์พูลโอบกอดคุณพ่อด้วยความโล่งอกหลังจากทั้งสองได้พบกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลุ่มก่อการร้ายยอมปล่อยตัวผู้บังเกิดเกล้า ดิอาซได้รับข่าวร้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เนื่องจากกลุ่มก่อการร้าย อี แอล เอ็น จับกลุ่มพ่อและแม่ของเขาไปก่อนที่ซีเลนิสมารูลันดาคุณแม่ของเขาจะได้รับการปล่อยตัวหลังจากนั้นไม่นานและไม่ได้รับบาดเจ็บขณะที่หลุยส์มาเนลดิอาซถูกกลุ่มกบฏคุมตัวเอาไว้นาน สิบสอง วันก่อนจะยินยอมปล่อยตัวในท้ายที่สุด กระทั่งล่าสุดมีการเผยภาพดิอาซได้พบกับคุณพ่อเป็นครั้งแรกหลังจากพ่อของเขาได้รับอิสระเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายนและมีการบาดเจ็บเข่าเล็กน้อยเนื่องจากต้องเดินเป็นระยะทางไกล รวมทั้งต้องอยู่บนหลังม้าขึ้นเขาด้วย หลังได้รับการปล่อยตัวคุณพ่อของดิอาซเปิดใจว่าไม่อยากให้มีใครได้รับประสบการณ์ที่เลวร้ายเหมือนกับตน ไม่มีข้อเสนออะไรทั้งนั้นไม่มีความจำเป็นทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายขอบคุณพระเจ้าพวกเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรผมไม่อยากให้ใครตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผมพ่อของดิอาซในวัย ห้าสิบแปด ปีกล่าว ผมต้องอยู่บนหลังม้านานมากกับการขึ้นเขาหลายลูกและฝนก็ตกหนักแมลงก็เยอะ ผมนอนหลับไม่สบายเลยมันแย่มากที่แทบไม่ได้นอน สิบสอง วันถึงตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงลักพาตัวผม พวกเขาบอกให้ผมใจเย็นและยืนยันว่าจะไม่ทำอะไรผมผมมีโอกาสได้คุยโทรศัพท์กับลูกชายก่อนเกมของเขากับสโมสรเขามีความสุขเพราะผมได้อยู่กับครอบครัวแล้ว งัดผลงานที่ดีกลับมาได้ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดอีกครั้งน่าจะทำให้มั่นใจขึ้นเยอะเลยสถิติของคอสตาซิมิคาในเกมเบรนท์ฟอร์ด สอง แอสซิสต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลกลางอากาศ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลสำเร็จ สาม key pass สิบ cross ล่วงเข้าเดือน สิบเอ็ด อัปเดตความเป็นไปพรีเมียร์ลีกก่อนเข้าเบรกทีมชาติพฤศจิกายน มาถึงอีกครั้งอย่างไม่ผิดคิวสำหรับเบรกทีมชาติประจำเดือนพฤศจิกายนที่มีทั้งการตัดสินรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกของหลายโซนดังนั้นก็ถือโอกาสไปมองซ้ายแลขวากันหน่อยกับสถานการณ์ที่เป็นไปของทั้งพรีเมียร์ลีกซึ่งเริ่มเห็นดำเห็นแดงมากขึ้นทุกขณะแล้วพรีเมียร์ลีก สิบสอง นัด ท็อปไฟว์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง แมนซิตี้ ยี่สิบแปด แต้ม สอง ลิเวอร์พูล ยี่สิบเจ็ด แต้ม สาม อาร์เซนอล ยี่สิบเจ็ด แต้ม สี่ สเปอร์ ยี่สิบหก แต้ม ห้า แอสตันวิลล่า ยี่สิบห้า แต้ม ท้ายตารางพรีเมียร์ลีก สิบหก ฟูแล่ม สิบสอง แต้ม สิบเจ็ด บอร์นมัธ เก้า แต้ม สิบแปด ลูตันทาวน์ หก แต้ม สิบเก้า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้า แต้ม ยี่สิบ เบิร์นลีย์ สี่ แต้ม การพลาดท่าเสีย สอง แต้มให้กับจุดโทษ เก้าสิบบวกห้า ของเชลซีสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ภาพของการแย่งชิงหัวหาดพรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้เป็นไปอย่างขับเคี่ยวคู่ขี้สูสี เรือ ยี่สิบแปด หงส์กับปืน ยี่สิบเจ็ด ประเด็นสำคัญของเมื่อสุดสัปดาห์ยังอยู่ที่การสะดุดอย่างต่อเนื่องของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่พ่ายวูฟแฮมตันวันเดอร์อย่างเจ็บปวด หนึ่งต่อสอง ชนิดโดน หนึ่งต่อหนึ่ง ตอนทด เก้าสิบบวกหนึ่ง และ หนึ่งต่อสอง ทด เก้าสิบบวกเจ็ด ความพ่ายแพ้นี้ยังมาถัดจากที่สเปอร์โดนพิษคำตัดสินจนต้องเหลือ เก้า คน และแพ้เชลซีย่อยยับ หนึ่งต่อสี่ เกมมันเดย์ไนท์ หก พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามไม่ว่าโชคดวงจะไม่เป็นใจขนาดไหน แพ้ก็คือแพ้ และการที่สเปอร์แพ้สองนัดติด ก็ทำให้พวกเขาถอยลงไปอยู่ถึงอันดับ สี่ นำหน้าแอสตันวิลล่าแต้มเดียวถ้วนๆ เช่นกันสเปอร์เหลือนำหน้าทีมกระสอบกระแสอย่างแมนยูไนเต็ดที่ยืนอันดับ หก อยู่แค่ ห้า แต้มเท่านั้น เมื่อกลายเป็นว่าเห็นเดียวก็แพ้เกมนั้นแพ้เกมนี้ ปรากฏแมนยูชนะในพรีเมียร์ลีกมาถึง สี่ จาก ห้า เกมหลัง ด้านท้ายตารางชัดเจนมากว่าการลุ้นหนีตายจะเป็นเรื่องของ สี่ ทีม ซึ่งได้แก่ สาม น้องใหม่ลูตันทาวน์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เบิร์นลีย์ กับทีมหน้าเก่าอย่างบอร์นมัธ ซึ่งถึงตอนนี้ทั้ง สี่ ก็เป็นแค่ สี่ ทีมที่ยังทำแต้มได้ไม่ถึง สอง หลักอย่างใครเขา น่าผิดหวังสุดกลายเป็นเบอร์ลี่แชมป์แชมเปี้ยนชิพ หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้ม ซึ่งดูจะมีทีมที่ไม่พร้อมลุยพรีเมียร์ลีกจนแพ้แล้วถึง สิบ จาก สิบสอง เกมที่ผ่านไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ